สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กน่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับครูส้มกับวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมสมุดเล่มหนังสือเล่มสีฟ้านะคะ ภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งนะคะ เด็กๆเตรียมให้เรียบร้อยเลย เมื่อเด็กๆได้หนังสือภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งแล้วให้เด็กๆเปิดหน้าที่ 17 ค่ะ มี 1 กับ 7 นะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้เด็กๆเติมตัวอักษรที่หายไปลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ เด็กๆเห็นภาพที่ 1 ไหมคะ ภาพอะไรเอ่ย ม้าลาย ม้าลายภาษาอังกฤษว่าไงคะ Zebra letter ที่หายไปนั่นก็คือ letter Z นั่นเอง เด็กๆเขียนตัว Z ลงไปเลยค่ะ ต่อไปคำที่สอง K key กุญแจ letter K ใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไป อะไรคะ X-ray letter X นั่นเอง เติมลงไปเลยค่ะ ต่อไป Y yo yo letter Y ใส่เลยค่ะ Y yo yo ต่อไป รถตู้ letter V V van รถตู้เก่งมากค่ะ คำสุดท้ายค่ะ Whale ปลาวาฬ W เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ Zebra ม้าลาย Key กุญแจ โยโย่ลูกข่าง มีลูกโยโย่นะคะ X X-ray รังสี X-ray V van รถตู้ Whale ปลาวาฬเก่งมากค่ะ ให้เด็กๆเปิดหน้าที่ 18 ค่ะ มี 1 กับ 8 นะคะ เขาเรียงเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนลำดับตัวอักษรให้เป็นคำศัพท์ที่ถูกต้องค่ะ ดูนะคะ key กุญแจ เขาสลับตัวอักษรมาให้ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเขียนเรียงตัวอักษรใหม่ค่ะเป็น K E Y key กุญแจค่ะ เด็กทำได้เลยนะคะ ต่อไป van รถตู้เขาสลับตัวอักษรมาค่ะ ให้เด็กๆเรียงใหม่เป็น V A N van รถตู้ เก่งมากค่ะ คำสุดท้ายนะคะโยโย่ลูกดิ่งนะคะ เขาสลับตัวอักษรมาให้เด็กๆเขียนใหม่ค่ะเป็น Y O Y O โยโย่ลูกดิ่ง เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ K E Y key กุญแจ เด็กๆอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ V A N van รถตู้ Y O Y O โยโย่ลูกดิ่ง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะครูส้มจะพาเด็กๆ จดคำศัพท์และคำแปลและฝึกอ่านกันนะคะ ให้เด็กๆเตรียมสมุดดินสอยางลบเลยค่ะ ค่ะ ให้เด็กๆจดคำศัพท์ลงไปในสมุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาฝึกท่องกันนะคะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆจดคำศัพท์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาฝึกท่องกันเลยค่ะ K E Y key กุญแจ V A N van รถตู้ Y O Y O โยโย่ลูกดิ่ง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ถ่ายคลิปส่งท่องคำศัพท์มาให้คุณครูส้มได้ชมด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย